แม่งกระเป๋าไม่ไม่มีใครเก็บเลย ไอสัตว์แล้วขอกันในใน ที เอส ไอ้เหี้ย
เปิดร้อยกล่องนะครับ
เปิดดีเบ้ มาดูครับใครจะคุ้มกว่ากันนะครับ กูว่าตาเบสคุ้มเลย จริงนะเว้ย ตาเบสแม่งเปิดเปิดได้คุ้มตลอดอะ
อย่าเก็บของกันนะเว้ย
เอออย่าเก็บของกันนะ
ไม่เก็บไม่เก็บ เอากูกูขอกูขอหน้าไม้ดำอันเดียวเฮีย กับเกาะเวลเก้าทักทักตัวสองตัว ไม่ขออะไรมาก
พี่อยากได้ได้เกาะเก้ามากเลยแม่งไม่เคยได้เลย
ผม ผมได้อันแรกอะแต่เบส ได้กับไอเบสมันอะ ไอเบสแม่งไม่ได้เฮียอะไรเลย รอมันอะ
วันนี้กูไม่ขาดทุนแน่ได้แน่
งอ
ไอโอ๊คดูของมึงเด้อโหพี่เบส
งอ
ของพี่เบสเหมือนจะดีว่ะ
แต่ไม่ดี
ของ เออของของตะเบสเหมือนจะดีว่ะ
อย่าอย่าเออดูเดี๋ยว ลงมาเป็นท่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูของกูเฮีย
ได้อะไรบ้างไหม
ยัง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 ไม่ดับเย็นเย็น
พี่เบสเปิดกี่กล่องอ่ะพี่เบส
เปิดไม่ถึงสิบกล่องเอง
โอ้โหไม่เปิดหมดหมดเลย
เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียว
ปาจีนบุรีมา ก็บอกแล้วเมื่อกี้ให้เปลี่ยนเซิร์ฟ โอ้โหเจ๋งเลยมึง
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed.
เฮ้ยได้มิคุไอ้เหี้ย
My life destroyed.
เฮ้ยได้มิคุไอ้สัตว์
Until I walk awake.
เฮ้ยได้จุดสามร้อย
โอ้
เฮ้ยได้แคนาดา
ยพี่เบสมีคนมาเต็มเลยโอ้คุย
เฮ้ยได้ เอ็ม ไอ โพลิส
ไม่ได้เฮียอะไรเลยกู
เฮ้ยได้ได้อาม่าสอง
โอ้คุยหัวร้อนว่ะ
คนมาเต็มเลยเหรอ
เออ
ให้กูไปเก็บช่วยไหมเพื่อน เบ้ให้กูไปเก็บช่วยไหม
ร้อนแล้วไอ้เฮียร้อนแล้วร้อนแล้ว
เบ้เปิดห้าสิบเลยเหรอ
เปิดร้อยเลยผมมีสองร้อยก็ร้อยเปิดร้อยไปเลย ก็บอกอยู่เมื่อกี้ให้หาห้องดีๆ
เหลืออีกร้อยหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่เหลือแล้วผมเปิดหมดแล้ว ได้ขี้อะไรมั่งไหมเนี่ยคุยแม่งไอ้เฮียนี่ก็แม่ง
แม่งเอ้ย เด็กหัวควย
พี่เบสอันนี้มันนอก safe พี่เบสมาช่วยยิงดิ เออกูเปิด
แป๊บแป๊บนึงนะเบ้
มาช่วยยิงดิ มาช่วยยิงดิพี่เบสนอก safe นอก safe
มันมันอยู่นอก safe ใช่ไหม
พี่เบสพี่อยู่อาพี่ฝากกับ
มาเอาของพี่ว่ะ
ลองให้ทีเดียวโอ๊กมาลองให้กูหน่อย
ไอ้เหี้ยของกูตั้งเยอะเบ้ ของกูเยอะมากไอ้เหี้ย
มาลองให้กูทีมาลองให้กูที
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูล็อกให้เดี๋ยวกูล็อกให้ ไหนวะมันอยู่ไหนอะ
อยู่ที่พี่เบสป่ะพี่เบส
ไหนเบ้มันอยู่ไหนอะ
ถามพี่เบสดิ
อยู่ที่พี่มาอยู่ที่พี่มาอยู่ที่พี่
รีบเก็บมึงอะเบ้
พี่เบสลองให้ที
เบ้มาเอาจุดสามร้อยฝั่งกูเบ้จุดสามร้อยฝั่งกู เบ้
เก็บให้กูก่อนเดี๋ยวลองให้กูด้วย
เออกูเก็บให้กูเก็บให้ จุดสามร้อยกับกูนะ
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
โอ้โหแหลกไอ้เหี้ยล็อกล็อกให้อยู่
โอ้ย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 โดนยิงโดนยิง
อ้าวเบ้โดนยิง
โอ้ควยของกูก็ไม่ได้ควยเอ้ย หัวร้อนแล้ว
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ เดี๋ยวกูยิงให้ เบ้เอาเกาะมาให้กูเอาเกาะมาให้กูอันนึง
กูหัวร้อนแล้วนะ
เอาเอาเกาะมาให้กูเอาเกาะมาให้กู เอาเกาะมา
ก็บอกอยู่ให้หาห้องอื่นควย
เก็บเลยเก็บเลยกูกูดูให้แล้วกูดูให้กูดูให้ เบ้รีบเก็บโอ้โหเฮียมาแล้ว
ให้กูเก็บไรมึงอ่ะ
เบ้เก็บเลยเบ้
ไม่เอานะรอบเนี้ยไอ้เหี้ย ได้เหี้ยอะไรไหมเนี่ย ไม่ได้คุยเลยเลยอู้
ตายตายเบ้ตายตาย ไอสัตว์
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ได้เหี้ยเลยเลยเนี่ยอู้แม่งร้อนเลย
ไม่ได้เหรอ โมเฮียนี่ไงอาร์มทูไงเฮีย
ได้ โมก็เหี้ยได้สัตว์
เนี่ยอาร์มทูเนี่ย เนี่ยอยู่กับกูเนี่ยเมา เบ้ เมา
โหใช่เรื่องวะเนี่ยไอ้สัตว์
เบ้มาเอา
เออ
เนี่ย เอ ดับเบิลยู จิ้นเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหของดีๆทั้งนั้นไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียแม่งกูมาเปิดห้องคนมีคนมีคนอีก นั่นนังหีมาเลย
เนี่ยใบสั้นไฟอ่ะไอ้เบ้น่ะใบใบสั้นไฟอ่ะนั่นนั่นนั่นอ่ะ นออยู่ใกล้ๆอ่ะ
ไม่ได้เลยเลยกู
มาเอามาเอากับกูเนี่ย
ได้เลยไหมเนี่ยโอ้ยเฮียเอ้ย
หัวร้อนเลยสัส
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
เปิด airdrop ชิวๆแม่งไม่มีคนอีก
ไอ้ตาตาเบสไอ้เอพีเอสตาเบสเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไม่ขึ้น
ไอ้ไม่แหลกใช่ไหม
ไม่แหลกไม่แหลก
โอ้ของผมแม่งแหลกว่ะตะเกียยิงให้ไอ้เบสมันดีนะเนี่ยมันตายอ่ะ เบ้น่ะใบสั้นไฟอ่ะ เบ้
ไหนอะไรที่มึงได้ของกูมึงจะ
หน้าใบสั้นไฟอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ที่มึงได้อะของกูอะไร
มามามาเทรดมาเทรดมาเทรด เทรดเอา
แม่งไม่ได้เลยเลยโอ้แม่งหัวร้อนว่ะ
ดูดิเฮียมึงได้ควายต้นตีนไอ้สัตว์ ไอ้เฮียยิ้มแล้วไอ้สัตว์ยิ้มแล้ว
ยิ้มก็เฮียแล้วแม่งของกูไปหมดเลยแม่งกูโหแม่งหัวร้อนแม่งเลยเนาะ
โมไอ้สัตว์ มึงไอ้เฮียมึงยิ้มอะไอ้สัตว์ กูรู้ว่ามึงยิ้มอยู่ไอ้เฮีย ไอ้ไอ้ไอ้เบ๊ เบ๊
ว่า
ของแรงเหลือตั้งเยอะเยอะนะข้างหน้า เบเบ้ เอาเอาเอาตู้เซฟมาให้กูแป๊บนึงเอาเอาตู้เซฟมาให้กูก่อนแป๊บนึง เร็ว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  ไอสัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาของแรมาให้
ไอเนี้ยใครอ่ะ
ไม่รู้
ตาตาตาเบสล็อกล็อกให้หน่อยนะเดี๋ยวเอาของแรให้เบสมัน
โอเค
เลยเก็บของแร มึงมึงหาไม่เจอเหรอเบ้ เดี๋ยวกูเลยเก็บของแรให้
ก็บอกอยู่ว่ามาเซิร์ฟเซิร์ฟเดิมทำไมก็บอกให้ไปหลังๆสุด
โอ้
มีป่ะมีป่ะ
ไม่ไม่มีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีเกาะเกาะสีอันนึง เกาะสีแล้วก็หัว หัวบังอ่ะ แล้วก็ปืนใบสั้นไฟ แล้วก็